สวัสดีครับผู้ชมทุกคนนี่คือรายการ Roo Wai Mai Ngo รายการที่จะพาทุกคนไปรู้ลึกเข้าใจจริงกับเรื่องราวรอบตัวที่เราอาจใช้อยู่ทุกวัน แต่ไม่เคยรู้ว่ามันทำงานอย่างไรวันนี้ เราจะมาพูดถึงเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลกการสื่อสารของเราอย่างสิ้นเชิงเทคโนโลยี ที่ทำให้การดูวิดีโอคมชัดระดับ แปด เค การเล่นเกมออนไลน์แบบไร้ delay และแม้แต่การผ่าตัดระยะไกลเป็นไปได้จริงคำถามคือทำไม ห้าจี ถึงเร็วกว่า สี่จี ได้หลายเท่า เพื่อให้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง เราจะวิเคราะห์ทั้งหลักการทางวิศวกรรมการสื่อสารโครงสร้างเครือข่ายความถี่ที่ใช้ไปจนถึงเทคโนโลยี เบื้องหลังทั้งหมดมาร่วมเรียนรู้ไปพร้อมกันครับ เทคโนโลยีเครือข่ายไร้สายได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ยุค หนึ่งจี ที่ใช้เพียงเสียง จนถึง สี่จี ที่ทำให้เราสามารถสตรีมวิดีโอได้ทุกที่ และตอนนี้ ห้าจี ได้เข้ามาปฏิวัติความเร็วและความหน่วง latency ของโลกดิจิทัลให้ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมความเร็วของ ห้าจี สูงกว่า สี่จี หลายสิบเท่า และยังรองรับอุปกรณ์ได้มากขึ้นอย่างมหาศาล แต่การจะเข้าใจว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เราต้องมองให้ลึกลงไปถึงวิธีการส่งข้อมูล และสถาปัตยกรรมของเครือข่ายที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง พื้นฐานของเครือข่ายไร้สาย และความหมายของความเร็ว การสื่อสารแบบไร้สายในระบบเซลลูลาร์ตั้งอยู่บนหลักการเดียวกันคือการส่งสัญญาณข้อมูลผ่านคลื่นวิทยุ Radio Waves ไปยังเสาสัญญาณใกล้เคียง ซึ่งความเร็วในการส่งข้อมูลจะขึ้นอยู่กับความถี่ของคลื่น ปริมาณข้อมูลที่ส่งได้ต่อช่วงเวลา หรือที่เรียกว่า bandwidth และประสิทธิภาพของการเข้ารหัสข้อมูล หรือ modulation efficiency ในยุค สี่จี เทคโนโลยีที่ใช้หลักๆ คือ แอล ที อี Long Term Evolution ซึ่งมีความเร็วสูงสุดทางทฤษฎีราว หนึ่งร้อย เอ็ม บี พี เอส ถึง หนึ่ง จี บี พี เอส ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม และการกระจายสัญญาณ แต่เมื่อเข้าสู่ยุค ห้าจี โครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดถูกออกแบบใหม่ เพื่อให้รองรับทั้งความเร็วสูงสุดที่อาจแตะถึง ยี่สิบ จี บี พี เอส และเวลาแฝงต่ำกว่า หนึ่ง มิลลิวินาที ความเร็วที่สูงขึ้นไม่ได้หมายความว่าแค่โหลดไวขึ้นเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่ออุตสาหกรรมมากมาย ตั้งแต่การควบคุมเครื่องจักรอัตโนมัติในโรงงานไปจนถึงรถยนต์ไร้คนขับ ซึ่งต้องอาศัยการส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ เมื่อเข้าใจพื้นฐานนี้แล้ว เราจะสามารถต่อยอดไปสู่คำอธิบายที่ชัดเจนยิ่งขึ้นในบทต่อไปว่า อะไรคือกลไกสำคัญที่ทำให้ ห้าจี เร็วกว่าจริง การใช้ย่านความถี่ที่กว้างขึ้นและหลากหลายกว่าเดิม หนึ่งในเหตุผลหลักที่ ห้าจี เร็วกว่าคือการใช้ย่านความถี่ สเปกตรัม ที่กว้างกว่า และหลากหลายกว่า สี่จี อย่างมาก ย่านความถี่คือทรัพยากรสำคัญของการสื่อสารไร้สาย ซึ่งเปรียบได้กับถนนสำหรับการขนส่งข้อมูลยิ่งถนนกว้างก็ยิ่งขนส่งข้อมูลได้มาก ห้าจี แบ่งย่านความถี่ออกเป็น สาม ระดับหลักได้แก่ Low Band Mid Band และ High Band เอ็ม เอ็ม Wave โดยย่าน Low Band มีความถี่ต่ำกว่า หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ให้สัญญาณครอบคลุมกว้าง แต่ความเร็วต่ำส่วน Mid Band อยู่ราว หนึ่งถึงหก กิกะเฮิรตซ์เป็นช่วงที่สมดุลระหว่างความเร็ว และระยะทาง และ High Band หรือ เอ็ม เอ็ม Wave อยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อย กิกะเฮิรตซ์ซึ่งมีความเร็วสูงสุดแต่ระยะครอบคลุมสั้นมาก เมื่อเทียบกับ สี่จี ซึ่งส่วนใหญ่ใช้ย่านความถี่ไม่เกิน สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ห้าจี จึงมีถนนข้อมูลที่กว้างกว่าหลายเท่าสามารถส่งข้อมูลจำนวนมากพร้อมกันได้ยิ่งไปกว่านั้น ห้าจี ยังใช้เทคโนโลยี Carrier Aggregation ที่รวมหลายช่องความถี่เข้าด้วยกันเพิ่มแบนด์วิดต์รวมให้สูงขึ้นไปอีก นอกจากนี้ความถี่ที่สูงขึ้นของ ห้าจี ยังทำให้สามารถใช้แบนด์วิดต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า เช่นการใช้ช่วง หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ต่อผู้ให้บริการหนึ่งรายในขณะที่ สี่จี มักใช้เพียง ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์เท่านั้นความแตกต่างนี้ จึงทำให้ความเร็วในการส่งข้อมูลของ ห้าจี สูงกว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่การใช้ย่านความถี่สูงอย่าง เอ็ม เอ็ม Wave ก็มีข้อจำกัดคือการทะลุทะลวงต่ำและระยะสัญญาณสั้น ดังนั้น ห้าจี จึงต้องใช้เสาสัญญาณขนาดเล็กจำนวนมาก หรือที่เรียกว่า small cells เพื่อกระจายสัญญาณให้ครอบคลุมพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เมื่อเราทราบเรื่องความถี่แล้วขั้นตอนถัดไปคือการดูว่าการจัดการสัญญาณ และโครงสร้างเสามีบทบาทอย่างไรในการเพิ่มความเร็วของ ห้าจี เทคโนโลยีเสาอัจฉริยะและ Massive MIMO อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ ห้าจี เร็วกว่า คือการใช้เทคโนโลยี Massive MIMO Multiple Input Multiple Output ซึ่งเป็นระบบที่ใช้เสาอากาศจำนวนมากทั้งในฝั่งผู้ส่ง และผู้รับเพื่อส่งข้อมูลหลายชุดพร้อมกัน ในยุค สี่จี เสาอากาศมักมีเพียง สองถึงสี่ ชุด แต่ใน ห้าจี สามารถมีได้มากถึง หกสิบสี่ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชุด ในสถานีฐานเดียวนั่นหมายถึงสามารถส่งสัญญาณไปยังผู้ใช้หลายรายพร้อมกัน โดยไม่รบกวนกันเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้คลื่นวิทยุอย่างมหาศาล นอกจากนี้ Massive MIMO ยังทำงานร่วมกับเทคโนโลยี Beamforming ที่ช่วยปรับทิศทางของคลื่นให้พุ่งตรงไปยังอุปกรณ์เป้าหมายแทน ที่จะกระจายสัญญาณรอบทิศทางแบบเดิมผลลัพธ์คือสัญญาณแรงขึ้นเสถียรขึ้น และลดการรบกวนจากอุปกรณ์อื่นในพื้นที่เดียวกัน ระบบนี้ยังช่วยให้ ห้าจี สามารถควบคุมการใช้งานพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะเสาส่งเฉพาะทิศที่จำเป็นไม่ต้องกระจายพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ และยังเพิ่มความปลอดภัยของข้อมูล เพราะสัญญาณเฉพาะตัวจะเข้าถึงเฉพาะอุปกรณ์ที่ได้รับเท่านั้น เมื่อเทคโนโลยีเสาทำงานได้อย่างชาญฉลาดการรับส่งข้อมูล ก็สามารถเพิ่มความเร็วได้อย่างมหาศาล และนี่คือจุดที่ สี่จี ไม่สามารถเทียบได้ ต่อจากนี้เราจะไปดูองค์ประกอบเชิงสถาปัตยกรรมที่สำคัญ ซึ่งช่วยให้เครือข่าย ห้าจี ทำงานอย่างยืดหยุ่น และตอบสนองได้รวดเร็วกว่าทุกยุคที่ผ่านมา สถาปัตยกรรมเครือข่ายใหม่แบบ Cloud และ Edge Computing ห้าจี ไม่ได้เป็นเพียงการอัปเกรดความเร็วของคลื่นเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐานของเครือข่ายทั้งหมดจาก Hardware Based สู่ Software ระบบ ห้าจี ใช้แนวคิด Network Function Virtualization เอ็น เอฟ วี และ Software Defined Networking เอส ดี เอ็น ที่ทำให้ผู้ให้บริการสามารถจัดการและปรับแต่งเครือข่ายได้ผ่านซอฟต์แวร์ ที่สำคัญคือแนวคิด Edge Computing ซึ่งย้ายศูนย์ประมวลผลเข้ามาใกล้ผู้ใช้งานมากขึ้นไม่ต้องส่งข้อมูลไปถึงศูนย์กลางที่อยู่ไกล ทำให้เวลาแฝงลดลงจากระดับ สิบ มิลลิวินาทีเหลือเพียงระดับ หนึ่ง มิลลิวินาที ซึ่งเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้การตอบสนองของ ห้าจี เร็วกว่าหลายเท่า การจัดการเวลาแฝง latency และการตอบสนองแบบเรียลไทม์ latency คือระยะเวลาที่ข้อมูลใช้เดินทางจากต้นทางไปปลายทาง และกลับมาในระบบสื่อสารแบบ สอง ทางสำหรับ สี่จี ค่า latency เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ มิลลิวินาที ขณะที่ ห้าจี ลดเหลือเพียง หนึ่ง มิลลิวินาทีในเงื่อนไขที่เหมาะสม ซึ่งถือว่าแทบจะทันที การลดเวลาแฝงนี้เกิดจากหลายองค์ประกอบทั้งการใช้ Edge Computing ที่กล่าวไปการปรับโครงสร้างของเส้นทางข้อมูลให้สั้นลง และการเพิ่มประสิทธิภาพในระดับโปรโตคอลที่จัดการการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์ ผลลัพธ์คือการสื่อสารแบบเรียลไทม์ที่แท้จริง เช่นการควบคุมรถยนต์ไร้คน ขับการผ่าตัดทางไกล หรือระบบอัตโนมัติในโรงงานที่ต้องตอบสนองภายในเสี้ยววินาที และนี่คือสิ่งที่ สี่จี ไม่สามารถทำได้ เพราะข้อจำกัดเชิงสถาปัตยกรรม และเทคโนโลยีของยุคนั้น เมื่อเราพูดถึงความเร็วแล้วก็ต้องพูดถึงปริมาณการเชื่อมต่อ ซึ่งเป็นอีกมิติที่ ห้าจี เหนือกว่า สี่จี อย่างชัดเจน ความสามารถในการรองรับอุปกรณ์จำนวนมาก Massive IoT ในโลกปัจจุบันอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตไม่ได้มีเพียงโทรศัพท์มือถือ แต่รวมถึงกล้อง เครื่องใช้ไฟฟ้า รถยนต์ และเครื่องจักรในโรงงาน ห้าจี ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับอุปกรณ์เหล่านี้ ได้มากกว่า หนึ่ง ล้านชิ้นต่อ หนึ่ง ตารางกิโลเมตร ระบบ สี่จี ไม่สามารถรองรับปริมาณอุปกรณ์ได้ในระดับนี้ เพราะแบนด์วิดต์จำกัด และโครงสร้างการจัดการสัญญาณไม่ยืดหยุ่นพอ แต่ ห้าจี ใช้เทคโนโลยี Network Slicing ที่สามารถแบ่งเครือข่ายออกเป็นส่วนย่อยๆ สำหรับงานแต่ละประเภทได้อย่างอิสระเช่นเครือข่ายสำหรับ IoT ที่ใช้พลังงานต่ำ หรือเครือข่ายสำหรับวิดีโอคุณภาพสูง ผลคือ ห้าจี ไม่เพียงแต่เร็วขึ้นแต่ยังฉลาดกว่าในการบริหารจัดการการเชื่อมต่อจำนวนมหาศาลที่โลกอนาคตต้องการ ผลกระทบของ ห้าจี ต่อสังคม และอนาคตของการสื่อสาร เมื่อความเร็วสูงและเวลาแฝงต่ำกลายเป็นความจริงผลกระทบของ ห้าจี จึงขยายไปถึงทุกอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นการแพทย์การศึกษาโลจิสติกไปจนถึงการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ Smart City ในภาคธุรกิจ ห้าจี จะทำให้การทำงานร่วมกันแบบเรียลไทม์เกิดขึ้นได้จริง เช่นการใช้ เอ อาร์ วี อาร์ ในการฝึกอบรมการประชุมเสมือนจริง หรือการวิเคราะห์ข้อมูลจากอุปกรณ์นับล้านแบบทันที ในขณะที่ในภาคประชาชน ห้าจี จะกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานของชีวิตประจำวันเช่นระบบขนส่งอัจฉริยะ และเครือข่ายบ้านอัตโนมัติ เมื่อเทคโนโลยีนี้แพร่หลายมากขึ้นมันจะไม่ใช่เพียงเครือข่ายมือถือรุ่นใหม่ แต่เป็นรากฐานของสังคมดิจิทัลยุคถัดไปที่จะขับเคลื่อนโลกไปข้างหน้าอย่างก้าวกระโดด ทั้งหมดนี้คือเหตุผลทางวิศวกรรมและเทคโนโลยีที่ทำให้ ห้าจี เร็วกว่าระบบ สี่จี หลายเท่าไม่ใช่เพียง เพราะใช้ความถี่สูงขึ้นเท่านั้น แต่เป็นเพราะการยกเครื่องโครงสร้างเครือข่ายใหม่ทั้งหมด ตั้งแต่ระดับสัญญาณเสาอากาศการประมวลผล จนถึงการบริหารจัดการทราฟิกข้อมูล ในท้ายที่สุด ห้าจี ไม่ใช่เพียงการอัปเกรดความเร็ว แต่คือการเปิดประตูสู่ยุคของ Internet of Everything ที่ทุกสิ่งสามารถเชื่อมต่อและตอบสนองได้ในทันที และนี่คือสิ่งที่เราในรายการ Roo Wai Mai Ngo อยากให้คุณเข้าใจ ว่าความเร็วที่เห็นนั้นมีวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีชั้นสูงซ่อนอยู่เบื้องหลังทุกบิตของข้อมูลขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในตอนต่อไปครับ